สวัสดีค่ะ สบายดีไหม ก็ ตอนนี้เป็นเวลา อืม ไม่รู้กี่โมงแล้ว เป็นไงบ้างคะเปิดเทอม แล้วก็ต้องมีกิจกรรมรับน้องอะไรด้วยใช่ไหม <coughs> ก็ตอนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นน้องรหัสใครเป็นพี่รหัสเนาะก็แกล้งน้องไป ค่ะก็ ยังไม่ทำการบ้านเลยง่วงนอนมาก มีการบ้านวิชาอังกฤษ อืมขี้เกียจทำทำไม่เป็น ก็ อืม อยากรู้ว่าเพื่อนๆเรียนหนักกันไหมคะ ไม่รู้จะพูดอะไรละ อืม ก็ อืม ก็ยังไงก็นี่เป็นทักทายก่อนนอนนะคะ ไม่มีอะไรมากมาย อย่าลืมอ่านหนังสือทำการบ้านด้วยนะ อืม งั้นสำหรับคืนนี้ นิวไปนอนก่อนนะคะ เอ้ย ไปนอนไม่ได้ดิ ยังไม่ทำการบ้านเลย อืม งั้นก็ แค่นั้นนะคะ อย่าลืมทำการบ้าน อยากบอกว่า คิดถึง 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 คิดถึงใครดี ไม่บอกแล้วกัน คงรู้กันอยู่ <laughs> โอเคค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย